สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวก็อต Channel ครับผม วันนี้ เราได้ทำการเดินทางครับผม ไปไหนเอ่ยปลายทางเมืองยโสธรครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง อะไรนะสีคิ้วละ บรรยากาศยามเช้าๆครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าตาชั่งก่อนเดี๋ยวจะพาไปชมว่าวันนี้ได้ใส่อะไรมาเจ้า เอส เจ็ดร้อย เรา บรรยากาศยามเช้าๆสวยงามครับผม นี่ โอเคครับเดี๋ยว รอเจอกัน ที่ปั๊มเนอะเดี๋ยวจอดถ่ายดูว่าขึ้นอะไรมาโอเคครับ ไปเดินทาง นี่ครับพี่น้องเที่ยวแรกปลายทาง ยโสธรครับผม อยู่กับ เจ้าข่าวเจ็ดร้อยของเราครับผมวันนี้จอดอยู่สี่คิ้วครับผมออกดึกครับเมื่อคืนนี้ มาดึกกันหน่อยครับผมเมื่อคืนนี้ เราก็เลย จอดนอนอยู่แถวอะไรวะ นี่ครับสี่คิ้วครับผมจอดนอนจากสี่คิ้ว ก็ ตอนนี้ก็พักรถแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อครับผมชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอเคไป สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึง ยโสธรแล้วอีกสามสิบโลครับผมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นตาได้ลงหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ครับเราอยู่แยกอะไรไม่รู้ตอนเนี้ยสามสิบโลแยกพนมไพรหรือเปล่า น่าเป็นแยกพนมไพรนะ ไม่แน่ใจพูดถูกพูดผิดก็จะว่ากันเด้อ นี่แหละครับผมมาถึงแล้วเรารถคันนี้โคตรหล่อเลยครับผม ไปครับจะไปเจอกันที่หน้างานตอนลงของครับผม โอเค มาถึงแล้วอีกสามสิบกว่าโลหน่อยๆแก้ว โอ้หน้างานครับผมมาถึงแล้วครับผม ยิง ดี แอล เข้าจะเข้าไปเนาะพี่น้องเอ้ยรถกระบะยังหมุนเตี้ยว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 เลย โอเคมาลองดูกัน ทางไปไม่ได้ครับผมโอ้ยเละหมดเลยครับผมดู โอเคเดี๋ยวเอาแมคโครดันครับผม ไป ครับผมเรามาถึงแล้วครับโอ้โหดูทาง สุดยอดสนุกเลยวันนี้ สนุกกันอีกแล้วครับวันนี้ เละ โอเคครับเดี๋ยวขอลงแกะของลงของก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่ามันจะออกได้ไม่ได้ครับผม ครับผมนี่เรากำลังลงงานอยู่ ยโสธรครับผม เริ่มลงเรื่อยๆแล้วครับ เจ้า พี ซี จัดให้ครับผมเดี๋ยว เรามาชมกันครับผม เกือบจะเสร็จแล้วครับวันนี้มาลงงานฝนก็จะตกแข่งกับฝนครับผมไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่าโหดูทางเละมากเลยวันนี้ดูดิ เนี่ยครับผมเดี๋ยวเรา ลงของเสร็จเดี๋ยวจะให้แมคโครลากออกไปตรงนู้นเลยตรง รถดำคันนู้นจอดอยู่มันจะมีคันรถดำจอดเดี๋ยวลากออกไป เดี๋ยวไปเช็คสภาพกันข้างนอกครับผม เข้าก็แคบออกก็แคบ มือใหม่สมัครเล่นต้องฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะครับทุกคนครับผมเพราะว่า เราก็มือใหม่เนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะถอยเข้าถอยออกยากขนาดไหน แล้วยิ่งเจอฝนตกทางลื่นๆแบบนี้ด้วยเราก็ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อย เพราะมือใหม่เราเป็นมือใหม่ ผมออกจาก ออกจากสมุทรสาครมาทุ่มหนึ่งผมมาถึงนี้สิบเอ็ดโมงครับผม ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็มาถึงแต่แปดโมงเช้าแล้วครับ ผมไม่ได้นอนครับผมผมมาเรื่อยๆกะว่ามา มาเราก็มา เรื่อยๆครับผมเพราะว่าเจ๊เขาไม่ให้วิ่งเร็วเพราะว่าเรามือใหม่ด้วยอะไรด้วย เราก็ไปเรื่อยๆของเราครับผมแต่ว่าไวสุดแล้วก็ มาได้แค่นี้แล้วก็ถือว่า สุดยอดแล้วครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมก็เดี๋ยวมารอดูตอนออกกันว่า จะเละแค่ไหนเดี๋ยว ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแต่ตอนเข้ามาทางโคตรแคบเดี๋ยวผมพาไปดูทางออกนะครับ แคบชิบหายเลยไม่รู้จะออกพ้นหรือเปล่าโอเคครับไปผม ชมชมตอนลงกันครับผม นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับผม ชม บรรยากาศโคตรดีครับผม บรรยากาศได้ครับเจ้าโคมัสุ พี ซี สองร้อยสิบครับผมกับทางดูทางดูสภาพทางครับพี่น้อง โอ้ทางงานนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนขาออกจะเอาแมคโครลากออกครับผม โอเคครับ ดูทางครับผม โอ้ทาง